จาก EP ที่แล้วนะครับที่เราพานั่งรถบัสไฟฟ้าฟรีจาก MRT บางขุนนนท์นะครับมาเที่ยวที่ตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับเดี๋ยวใน EP ถัดมาเราจะเดินจากตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันไปที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับอยู่ใกล้ๆกันไปเลย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนะครับ หรือว่า ตลาดน้ำตลิ่งชันนั่นเองฝั่งทางนู้นจะเป็น ที่จอดรถนะครับมีรถสาย79ผ่านด้วย อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันนะ ไปดูตลาดกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ วันนี้ นี่เลย ต้นไม้เยอะมาก ฝั่งด้านนั้นก็มีมะม่วงมีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรนี่มี ต้นไม้ขายด้วย หรือผักสด มีผักด้วยนะ เอาผักไหม ต้นไม้ โอ้ร้านไอศครีม อ๋อขนมตาล ไหนตลาดสำนักงานตลิ่งชันนะครับ ตลาดน้ำตลิ่งชันก็คืออยู่ที่สำนักงานเขตตลิ่งชันนั่นเองนะ อ๋อต้นไม้ โอ้เนี่ยแบบต้นไม้30 บาท30 บาท ไปเดี๋ยวเรารีบเดินเข้าไปในร่มดีกว่า <laughs> ร้อนมากตอนนี้ 10 โมงเช้า ร้อนเลย ดู สวยจัง พาเดินดูตลาดนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าร่มกันเดี๋ยว แดดเผา ตลาดน้ำตลิ่งชันถนนคนเดิน ชมชิมช็อป อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งซ้ายก่อน เดี๋ยวพาเดินฝั่งซ้ายก่อน เดี๋ยวตอนขากลับค่อยเดินฝั่งขวา อ๋อ พวงมาลัย ขอเดินกันขอเดินกัน ถ้าไปเดินฝั่งขวาดีกว่าเดินฝั่งขวาดีกว่า คุณมะม่วงทุกคนเฮ้ยมะม่วงตกตึกอร่อยนะมะม่วงตกตึกโลละ50 บาทมะม่วงกิมหยง มะม่วงตกตึกอร่อย นี่ มี น้ำปลาหวาน น้ำตาลมะพร้าวสวนบ้านแพ้วนะครับกิโลละ60 บาทนะ น้ำข้าวโพดขวดละ15เนี่ยมีน้ำตาลสดอะไรด้วยหุยผักก็มี โอ้ ผักเยอะแยะเลยห่อหมกปลากายใบยอโหระพากะหล่ำห่อละ30 บาทนะครับ อ๋อเนี่ยมีผักแบบเยอะแยะแล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรก็มาแวะเอาเนาะเอ้ยอันนี้ หุยข้าวเม่าก็น่ากิน ข้าวตังหน้าตั้งนะครับ35 บาทข้าวตูโบราณไส้กรอก ปลาแนม20 บาท ไส้กรอกปลาแนมถูกมาก20 บาทนะทีเนี้ย ราคาไม่แพงเอ้ยอันนี้ขนมอันนี้ด้วย อ๋อได้ครับเดี๋ยวขอเดินดูกันกระเทียมดองก็มี โอ้ อุ้ยมะม่วงสุกเยอะมากเลย ส้มโอ65 บาท อุ้ยข้าวเนี่ยมะม่วง35เองอ่ะ ผลไม้ กระท้อนโลละ60นะครับ แต่ตรงนี้มีร้องเพลงด้วยอุ้ยขนม หวานนะก็จะมีแบบว่ามะม่วงมะนาว อันนี้ร้านน้ำ ประเด็นอุ้ยไอติมคนเยอะมาก ไอติมกะทิ ใส่ไส้ใส่แบบเครื่องเคียงอะไรต่างๆได้นะครับอยู่ที่ประมาณ20 บาทถึง50 บาทนะ เดินดูโรตีสายไหมอยุธยาก็มา โรตีสายไหม คือก่อนหน้านี้เรามาจากตลาดน้ำสองคลองนะเรากินข้าวไปแล้ว ก่อนหน้านี้จะกินข้าวเป็นข้าวยำนะครับจากภาคใต้อุ้ยส้มฝางถุงละ100 บาท ส้มเมืองฝาง
ขายเหรอ
ก็อันนี้น่าจะแบบว่าไม่ได้กินข้าวแล้วนะน่าจะกิน อะไรทั่วๆไป เฮ้ยมะม่วงโอ้มะม่วงขนมมะม่วง20 บาทของมะม่วงอย่างเดียว20เนี่ยมีแบบ
10 บาท10 บาทนะ
โอ้
20 บาทข้างล่าง
ข้าวโพด
ชิมได้นะเม็ดเต็มอร่อย
20
40 บาทค่ะ
น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้ก็ขนม แหนมปลากายทอดมัน ขนมหวาน อ๋อห่อหมกปลากายนะครับอันนี้ก็จะตะโก้ โอ้ขนมเยอะมาก คือที่นี่เหมือนจะเน้นเป็นขนมเยอะมากกว่าเน้นขนมมากกว่า ของคาวแล้ว ขนมใส่ไส้นี่โหอันนี้ก็ขนมแบบเยอะมากเลยนะขนมใส่ไส้6 ห่อ 20นะครับมะพร้าวแห้งขนมหยกมณี ข้าวต้มน้ำวุ้น โอ้ เดี๋ยวพาเดินดูเนาะ กินเยอะไม่ได้นะ กินข้าวมาแน่นแล้วเนี่ย มีอะไรอีกอะ อ๋อ หมูสเต๊ะนะครับ อุ้ยนี่อันนี้น่ากินมากแบบโบราณนะ ชิ้นใหญ่30 บาทนะครับชิ้นใหญ่นะ30 บาท มีเป็นกล่องด้วย1เซตเซตละ30 บาทนะ เซตละ30 บาท เดี๋ยวเดินก่อน อันนี้เป็นสบู่ น้ำพริกก็มี อุ้ยเนี่ยทองม้วนสด ทองม้วนสดกล่องละ30 บาทนะครับตลาดน้ำตลิ่งชันนะ กล่องละ30 30มีหลายไส้ด้วย อันนี้ ขนมครกสิงคโปร์ เดี๋ยวพาเดิน จะถึงด้านในแล้ว ตลาดน้ำตลิ่งชันก็จะเป็นทางเดินยาวเข้ามานะ ขนมกล้วย บ้าบิ่น ขนมส่วนมากจะเป็นขนมนะตลาดเนี้ย ข้าวเหนียวมูนทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงกล่องละ40หรือว่าคันนะ3ถ้วย40 3ถ้วย40ทอดมันกุ้งก็มี อ๋ออันนี้เป็นผลไม้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกัน ข้าวปิ้งข้าวปิ้งข้าวเหนียวปิ้ง
ขนมถ้วยขนมตาลขนมเราทำเองนะคะคุณลูกค้า
ขนม
20 3 กล่อง
นี่ถ้าใครจะแบบไปเรือนะตลิ่งชันทัวร์ มีเรือด้วยครับ มีถ้าใครสนใจก็ลองมาได้นะเป็นเรือแบบว่านำเที่ยวแถวๆนี้แหละใกล้ๆ ข้าว ของกินเยอะนะ
ที่แต่ก่อนใช่ค่ะ
ขนมถ้วยใบเตยอ๋อนี่เขาทำสดๆเลยนี่ไง ขนมถ้วยขนมตาล อันนี้เป็นข้าวหลาม เนี่ยประมาณนี้นะทุกคน ขนมถ้วยอะไรเงี้ยข้าวหลาม ไปเดินดูทางนู้นดีกว่า ขนมถ้วยสดๆร้อนๆ โอ้นี่เขาทำตรงด้านข้างนี้เลย ไปเดินดูตรงนี้ว่า ข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้าง เนี่ยถ้าเป็นด้านหลังสุดเนี่ยมันจะเป็นแบบร้านอาหารนะมานั่งกินข้าวได้นะครับ อ๋ออันนี้เป็น
Banana.
อ๋อ กล้วย มันจะเป็นแบบ ข้าวต้ม อ๋อนี่ ขนม ขนมหวานขนมชั้น <laughs> ป้าไหน อ๋อนั่นเรือ นี่ขนมหวาน คือตรงเนี้ยถ้าเรือนะทุกคนเขาจะพาไปแบบ พาไปตลาดน้ำต่างๆแล้วก็พาไปสวนดอกไม้อะไรเงี้ยนะถ้าใครสนใจก็อยู่ด้านหน้านะชั่วโมง1 ชั่วโมง99 บาทนะครับ ท่าเรือตลิ่งชันตรงนี้สามารถที่จะ เดินทางได้ เรือรถไฟส่วนมากถ้ามันไม่ร้อนเนี่ยเขาจะขึ้นไปถ่าย รถไฟกันตรงเนี้ย รางรถไฟ
เอาเป็นรถไฟจริงๆเหรอ
ไม่ถ่ายนี่ไงถ่ายรางรถไฟตรงเนี้ยแค่เนี้ย แต่ว่ามันร้อนเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไปเดินดู อ๋อขนมหวาน อืมเมื่อก่อนเขาจะมีแบบแถวๆตรงเนี้ยจะมีขนมแบบนมเนยขายเยอะมากเลยนะเราก็จะชอบมา เดินซื้อขนมกินแถวนี้น้อง สาราวันจักรีเฮ้ยน้องแมวอยู่ด้าน มีให้อาหารปลาด้วย แต่ว่า ปลาก็จะ อู้ ปลาเยอะอยู่นะ ไปด้านนู้นก็มี แต่เหมือนว่าปลา เหมือนว่าแบบร้านค้าอาจจะไม่ได้เยอะมากเมื่อเหมือนเมื่อสมัยก่อนสมัยโบราณเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวลองมาเดินดูตรงนี้กันว่า เป็นยังไงบ้าง อันนี้ อ๋อปอเปี๊ยะสดมีกะทินะครับ อ๋อนี่ไงเป็นแบบขนมลูกชุบ ชุดละ20กินลูกชุบดีกว่า อ๋อกล่องละ20ใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋อ2กล่องครับ มีขนมหม้อแกงอ๋อหม้อแกงก็มี
แกงอะไรก็มีหมดแล้ว
เขาเอาอันนี้ กินนี่อันนี้2กล่อง
อ๋อเหรอ
กินหม้อแกงไหม
อันนี้ไปกินไหมไม่เคยกิน
เอาสิขนมขี้หนูโบราณนี่ ชุดละ20
Ancient Snack
ขนมขี้หนูโบราณ
เออตัวว่าขนมโบราณ
นี่ขนมหม้อแกงโบราณด้วย
โบราณนะ
โอ้ เดี๋ยวของกิน เอาไหมเอาไหมหรือจะเอาอันนั้น
เอาขี้หนูด้วยนะครับอันนี้
นี่ได้แล้วได้
อันนี้เวลากินก็โรยน้ำตาลลงไปเหรอ
ขนมขี้หนูโบราณ
โรยมะพร้าว
อ๋อโรย
อ๋อรสมะพร้าว ขนมขี้หนูโบราณนี้ได้แล้วครับ3อย่างเรียบร้อยทุกคนตลาดน้ำตลิ่งชันเที่ยวด้านหลังจะเป็นร้านข้าวนะ ถ้าใครมาก็คือมาแบบมากินข้าวหลังสุดนี้ได้เลย นี่เลยนะครับอันนี้คือเมื่อสักครู่เราตอนมาเราพามาฝั่งทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวตอนกลับเราเดินกลับทางนี้ เนี่ยตลาดน้ำตลิ่งชันก็จะประมาณนี้นะทุกคนเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ ร้านน้ำเนี่ย คือตอนนี้ซื้อขนมไปไว้กินบ้านอ๋อข้าวโอ้ คือแบบกรอบๆน่ากินน่ากิน ไส้กรอกอีสานไม้ละ20นะ โอ้ โหนี่ไง ลูกตาลให้มีตาลด้วยตาลสด ข้าวเกรียบ อ๋อแบบ ที่นี่คือด้านหน้าเน้นเป็นขนมนะส่วนมากจะเป็นขนมแล้วก็กับข้าวก็คือด้านหลังสุดนะเป็นร้านอาหารสามารถที่จะนั่งเรือท่องเที่ยวได้แต่ว่าเราจะไม่ได้นั่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตลาดถัดไป อ๋อ ขนมเยอะมากแล้วขนมแบบน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอะ แต่เราเผื่อทองไว้ตลาดที่3 <laughs> เอ้ยในขนมฝรั่งกุฎีจีนก็มีขายนะ ขนมชั้นใบเตยนี่ แล้วก็มีอันนี้ด้วย โอ้ อ๋อเมี่ยงคำเมี่ยงคำ เมี่ยงคำ30 บาท คุณลุง อุ้ย สีสันสวยงาม เนี่ยตลาดแบบ เพลินนะเดิน เล่นชิวๆได้เลยสบายๆเนี่ยอะโวคาโดก็มีขายเนี่ย อุ้ยน้ำลำไย30เนี่ย ของขายก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับ สองตลาดนี้ก็ อยู่สำนักงานเขตตลิ่งชันนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรถไม่รู้รอรถอยู่ตรงแถวไหนไม่รู้ น่าจะข้างหน้านี้แหละมั้ง เขาน่าจะวิ่งผ่านตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปรอรถแล้วก็เดี๋ยวไปตลาดที่3น่าจะเป็นตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ แต่ว่า น่าจะจบคลิปไว้แต่เท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวตลาดถัดไปเดี๋ยวชมในคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็คือ อันนี้คือเรามาพามา2ตลาดนะก็จะมีตลาด ตลาดน้ำสองคลองตลาดน้ำสองคลองวัดตลิ่งชันนะครับแล้วก็มีตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับก็คือลงที่ตลาดน้ำสองคลองก่อน หลังจากนั้นเที่ยวต่างๆที่ตลาดน้ำสองคลองให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินข้ามมานิดนึงนะครับมาที่สำนักงานเขตตลิ่งชันตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ พอข้ามมาเสร็จปุ๊บ เนี่ย ก็เดินเข้าไปด้านใน ตลาดน้ำตลิ่งชันเปิดเสาร์อาทิตย์สำนักงานเขตตลิ่งชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดน้ำสองตลาดที่เราพามาด้วยรถฟรีนะไปเดี๋ยวเรา ไปรอรถ เนี่ยโอ้ตรงนี้คนรอเยอะเชียว คนรออ๋ออาจจะไม่ใช่คนรอ อาจจะ เป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปนี่ด้านข้างนี้มีแบบที่จอดรถนะแล้วก็อันนี้คือเป็นป้ายเดี๋ยวเราพามาดูป้ายรถที่จะ พาเราเดินทางนี่อีกนะ เขาจะมีตั้งแต่ จริงๆเขามี9 โมงเช้าเลยนะ อ๋ออันนี้ รถมาก็จะเป็น9:15 9:35 9:55ทุก 20-30 นาทีหมดตอน 6:45 นะครับ ซึ่งเนี่ย ตอนนี้คือเราอยู่ที่ เนี่ยมันจะมีตลาดน้ำสองคลองคือเรามาจากบางขุนนนท์ใช่ไหมมาตลาดน้ำสองคลองเดี๋ยวอันนี้ตลาดน้ำตลิ่งชันที่เราอยู่ตอนนี้แล้วก็ถัดไปเดี๋ยวเขาจะไปส่งที่ขนส่งสายใต้ตลิ่งชันแต่เราจะไม่ได้ลงหรอก แล้วก็ <laughs> เราจะไปลงที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ ตลาดดอกไม้ปากคลองใหม่อันนี้ก็น่าสนใจ เนี่ยเราจะไปลงตลาดน้ำตลิ่งชันตลาดน้ำคลองลัดมะยมแล้วก็ตลาดน้ำวัดสะพานนะครับ อีก2ที่เดี๋ยวขนส่งกับปากคลองเดี๋ยวเรามาครั้งถัดไปเนาะ โอเคเดี๋ยวรอรถแล้วก็ เจอกันในคลิปถัดไปตลาดน้ำคลองลัดมะยมแล้วก็ตลาดน้ำวัดสะพานนะครับ